โยมคุณลุงสุภชัยนี่ ดูแล ดูแลพนักงานนี่เป็นแสนคนได้ไง
<laughs> สามเณรถามเก่งจังเลยครับ จริงๆแล้วคุณลุงก็ต้องบอกว่าเรามี ผู้นำ หลายๆหลายๆคน ผู้นำหลายๆระดับ ที่ทำงานร่วมกัน มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน นะครับ ถึงจะสามารถบริหารจัดการองค์กรที่มีพนักงานเป็นแสนคนได้ ก็ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม เหมือนน้องๆสามเณรต้องอยู่ร่วมกันช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มี ความสามารถพิเศษหรือว่าปาฏิหาริย์อะไร แต่ความสำคัญของความเป็นผู้นำ ที่ดีเนี่ย ก็คือคำนึงถึงส่วนรวม อีกในหนึ่งก็คือมีเมตตา นะครับเป็นซึ่งเป็นพื้นฐาน ลึกลงไปมาจากเรื่องของความกตัญญูครับ คือการที่เรารู้จักตอบแทนและยินดีกับสิ่งที่เราได้รับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นผู้นำที่ดีได้ก็ต่อเมื่อว่าเราเป็นผู้ที่มี ความคำนึงถึงประโยชน์ที่จะให้กับส่วนรวม คือเป็นผู้ที่มีคุณธรรม เป็นผู้ที่มีเมตตา เป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ก็จะเป็นผู้นำที่ดีครับ